สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีมาดูบรรยากาศเช้าๆบ้านพี่เล็กนะคะ มาดูพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น สวยงามไหมคะทุกท่านจ๊ะ ให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะทุกท่าน ดูป่ามันดูเขาไปก่อน สวัสดีนะคะทุกท่านจ๋า มาดูพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ มีกังหันด้วยเนาะ กังหัน ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็น อะไรนะเขาเรียกอะไรนะด่านขุนทด ด่านขุนทด ถ้าข้ามเขาตรงนั้นไปที่เป็นกังหันเห็นไหมพระอาทิตย์ขึ้น เป็นกังหันก็จะ สวยงาม ให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะทุกท่านจ้า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ พระอาทิตย์สีทองสดใสงดงาม รอบบ้านพี่เล็กนี่แหละ ได้ดูพระอาทิตย์ตอนเช้า แต่บ้านพี่เล็กก็จะขึ้นสายเนี่ยเนาะ 6:50มันเขาบังเนาะ อันนั้นเขาด่านขุนทด ข้ามไปฝั่งนั้นก็เป็นเทพสถิต ฝั่งโน้นเทพสถิตฝั่งโน้นด่านขุนทดบ้านครูพร มีแพะด้วย เดี๋ยวเขาจะบอกว่ายายเล็กนี่มาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นทุกวันเลย ให้ดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า เป็นพระอาทิตย์ที่สดใสนะคะ สีทอง มังกรทองปีมังกรทองผ่องอำไพ ร่ำรวยเฮงเฮงเงินทองกันทุกท่านทุกคนนะคะ เป็นปีที่เฮงเฮงมากๆปีนี้เนาะ ปีมังกรทอง เงินทองไหลมาเทมาเลยนะคะ ทุกท่านจ๋า เราต้องพูดแต่สิ่งดีๆเนาะ พูดแต่สิ่งดีๆแล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เงินทองไหลมาเทมา พระอาทิตย์สวยมาก บรรยากาศสวยมากนะคะ ทุกท่านจ๋า เมื่อวานนี้ไปหลังบ้านพี่เล็กนะคะ วันนี้มาหน้าบ้านพี่เล็กนะคะ ดูรอบๆบ้านพี่เล็กนี่แหละเนาะ มาชาร์จแบต เรามาชาร์จแบตกันพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ ชาร์จแบตให้เต็มที่เนาะ ให้เต็มพลัง มาชาร์จแบตให้เต็มพลังก่อนแล้วเราก็จะกลับไปลุยงาน ไปขายของที่กทม.ขอบคุณนะคะทุกท่านจ๋า พี่เล็กขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่เล็กนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ้าวยังไม่ได้กลับ
ยัง ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านจ๋า ไว้ชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีนะคะ ร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ